คนใช้ไร้เมตตา
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ว้าว
เออพอคิดว่าเราคงจะจับได้ทุกตัวนะอ้อช่วยกันหน่อยดึงขึ้นมา อ้าว
<laughs> ผมยกไม่ไหวมันหนักจริงๆ
<laughs> อย่าหัวเราะสิลูกดึงขึ้นมาเลยลูกดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงมาฮึบอ้าวล่ะโอ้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  โอ้ เต็มไปหมด เอาล่ะทีนี้ก็ ระวังหน่อยนะ
จับปลาได้เยอะเนี่ย
คนเก็บภาษีเหรอครับ
ใช่แล้ว
ดูท่าทางแกคงจะไม่มีปัญหากับการจ่ายภาษีในปีนี้นะ
ฉันก็จ่ายไปแล้วไงเล่า
ใช่นั่นมันเมื่อปีที่แล้วนะเปโตร
แกมัวแต่ร่อนเร่พเนจรไปกับอาจารย์ของแก จนเพลินไปหน่อยละมั้งฮะเปโตรใช่ไหมล่ะฮะ
นายควรจะระวังคำพูดหน่อยนะแล้วที่พูดถึงพระอาจารย์
เย็นไว้ลูก พรุ่งนี้มาใหม่ก็แล้วกันนะและพวกแกจะได้รับเงิน
แล้วสำหรับเยซูล่ะว่าไง โอ้ขอโทษฉันหมายถึงพระอาจารย์นะ
พระเยซูจะจ่ายภาษีแน่ แต่มันเป็นเรื่องที่น่าอดสูที่พระองค์จะต้องเอาเงินมาใส่มือสกปรกของพวกแก
แกอาจจะเรียกเขาว่าพระอาจารย์หรือบุตรพระเจ้าแต่สำหรับฉันแล้ว พระเยซูไม่ใช่คนสำคัญอะไรไปกว่าคนธรรมดาธรรมดาที่จะต้องจ่ายภาษี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว พรุ่งนี้เราจะมาใหม่นะซีมอนเปโตรจำเอาไว้
จำไว้ด้วยนะว่ามีสองส่วนที่แกจะต้องจ่ายส่วนของแก และอีกส่วนของเยซู
แล้วพวกมันจะมาต่อแยกับเราอีกหรือเปล่าล่ะ ฮะพ่อ
โอ้ ขอโทษนะครับอาจารย์
เปโตร เจ้ามีเรื่องกลุ้มใจใช่ไหม
พวกคนเก็บภาษีน่ะสิครับ พวกเขามาเรียกเก็บภาษีของผม และก็ของท่านด้วย
แค่นี้ถึงกับโกรธเชียวเหรอ
เขาพูดหยาบคายเกี่ยวกับท่านด้วยนะครับอาจารย์
จงยกโทษให้พวกเขาเถอะ เปโตรจงรักพวกเขา เจ้าจงไปที่ทะเลและหย่อนอวนของเจ้า เมื่อจับปลาได้ตัวแรก จงอ้าปากของมันออก แล้วเจ้าจะพบเงินพอที่จะไปจ่ายภาษีให้เขาได้
ถ้าพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้วก็ ผมก็จะไปทำตามครับ
มันตลกสิ้นดีเลยพระผานะ
นั่นน่ะสิ ยังไงอีก
ไม่น่าเป็นไปได้
ฉันก็เลยบอกมันว่าแกจะต้องจ่ายภาษีสำหรับตัวแกและเยซูด้วย
ตลก
ใช่ตลกอ่ะ
เอ๊ะ ฉันว่าฉันได้กลิ่นปลานะเนี่ย
นี่คือภาษีของพวกแก
เจ้ ยเฮ้ย
สำหรับพระเยซูและฉัน
ทำไมพระเยซูไม่มาด้วยตัวเองล่ะ
โยนใส่หน้า
พระองค์ศักดิ์สิทธิ์เกินไปที่จะเสวนากับพวกเราเหรอฮะ
ยาก
ฮั่นแน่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 
เนี่ย
ลงโต๊ะกันเลย
อย่าผ่านพะโลชงแกซิเปโตร
ยั่วนะ
พระเยซูไม่ชอบนะจะบอกให้
ใช่
พระเยซูอยู่ที่นี่หรือเปล่าพระองค์อยู่ที่ไหนล่ะแอนดรู
พระองค์กำลังหลับ
ฉันจะต้องพูดกับพระองค์สักหน่อย
เปโตรพระเยซูไม่ได้พักผ่อนมาหลายวันแล้วนะฉันเพิ่งจะบอกกับประชาชนไปเองว่าให้รอพบพระองค์พรุ่งนี้
ฉันจะต้องพูดกับพระองค์เดี๋ยวนี้นะแอนดรู เออ คือ พระอาจารย์ครับ
ว่าไงเปโตร
ขอโทษนะครับท่านอาจารย์ ผมรู้ว่าพระองค์นั้นเหนื่อยแต่ว่าผมขอโทษที่ต้องปลุกพระองค์แต่ผมต้องการจะถามบางอย่างนะครับ
นั่งลงข้างๆฉันสิ เปโตร แล้วจงเปิดใจของเจ้าซะ
ผมรู้ว่าเราต้องยกโทษนะครับแต่ว่า ในบางครั้งเนี่ย คนเหล่านั้นน่ะเป็นคนที่
เราต้องยกโทษให้กับทุกคนนะเปโตร
แต่ว่ามันกี่ครั้งล่ะครับอาจารย์ เราจะต้องยกโทษให้เขาสักกี่ครั้งล่ะครับ
กาลครั้งหนึ่งมีชายโง่คนหนึ่งได้ยืมเงินจากกษัตริย์ไป เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องใช้เงินคืนเขาไม่สามารถหามาคืนได้ ดังนั้นเขาจึงถูกนำตัวมาอยู่ต่อหน้ากษัตริย์องค์นั้น
กลัวกลัว ถวายบังคม
เอซอเจ้าเป็นหนี้เราอยู่มากทีเดียวนะ
จำนวนมากแล้วพี่ค่ะโอ้ ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยช่วยดูให้ดีทีครับหมายความว่ายังไงจำนวนมากอะ
เอชอ ดูนี่จี ไหนอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะ
ไหนอะ อ้าว
อ๋อนี่อยู่นี่ไงเนี่ย
ดูให้ดีๆนะ
หมื่นตะแลนน่ะหมื่นตะแลน
เงินตลาดวาย
ใช่หมื่นตะแลนนะ
นี่ล่ะที่เราหมายความว่าเป็นจำนวนมากนะ
โอ้ใช่แล้วครับตอนนี้ผมจำได้แล้วหมื่นตาแลน ความจริงแล้วผมสามารถใช้เงินคืนได้ภายใน6 เดือนนะ
ฮะ
คือผมหมายความว่าผมพูดว่า6 เดือน3 เดือนหรือไม่ก็2 เดือนนะ
อ๋อ
งั้นเอาหนึ่งก็ได้เอา1 เดือน1 เดือนไปกัน1 เดือนฮะ
เอซอเมื่อเราได้ให้เจ้ายืมเงิน เราสัญญากันว่าหากเจ้าไม่จ่ายเงินตามเวลาเจ้าจะต้องถูกลงโทษ
คือ
นี่ถ้าข้าพเจ้าจ่ายเงินซ่ากว่ากำหนดบุตรและภรรยาข้าพเจ้าจะถูกขายเป็นทาสและข้าพเจ้าจะต้องถูกจำคุก
ไม่นะครับข้าแต่กษัตริย์โปรดยกโทษให้กับผมด้วยผมขอร้องอย่าส่งผมเข้าคุกเลยได้โปรดอย่าได้โปรดได้โปรดผมสัญญาว่าผมเดี๋ยวผมสัญญาผมจะใช้คืนแต่ทั้งหมด
ไป อ่อนนัก
แต่อย่าส่งผมเข้าคุกเลยได้โปรดครับได้โปรดผมสัญญาจะส่งคืนให้ทั้งหมดเลยไม่เบี้ยวเลยได้โปรด ได้โปรด
เอซอ เราไม่อยากจะส่งเจ้าเข้าคุกหรอกนะ แต่ว่าครั้งต่อไปเจ้าจะต้องรักษาสัญญา เอาล่ะเราจะยกหนี้ให้กับเจ้า เจ้าไม่ต้องคืนเงินเราแล้ว
โอ้ยขอพระทัยพระองค์มากเลยค่ะขอพระทัยมากพระองค์มันเป็นคนที่ใจดีจริงๆก็ผมจะจดจำไว้เสมอขอพระทัยขอพระทัยท่านขอพระทัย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 พระองค์ ขอพระทัย
รอดหรือยังอ้อย ไป
พวกแกปล่อยฉันได้แล้ว พวกแกไม่ได้ยินหรือยังไงว่ากษัตริย์ยกหนี้ทั้งหมดให้กับฉันแล้วนะ
ไมเคิลคุณจะไปนานเท่าไหร่คะ
ผมจะรีบกลับทันทีที่จ่ายหนี้เสร็จแล้วนะ
แล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ
ไม่นานหรอกนะ3 สัปดาห์ บางทีอาจจะ4
4 สัปดาห์เหรอ พ่อฮะ พ่อไม่ไปไม่ได้เหรอฮะ
มานี่สิลูกมา เอาละจำได้ไหมลูกเมื่อปีที่แล้วตอนที่พายุมา แล้วมันก็ทำลายฟาร์มของเรานะ
จำได้ดิฮะ เราได้ยืมเงินจากชายคนนั้น
ใช่แล้วลูกชายคนนั้นน่ะใจดีมากที่ช่วยเหลือเราอะนะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องใช้เงินคืนเขา แต่พ่อไม่มีเงินนะลูก ดังนั้นพ่อจึงต้องเข้าไปทำงานในเมือง เพื่อจะได้เงินไงลูก
พ่อคืนเงินเขาช้ากว่านั้นไม่ได้เหรอฮะ พ่อก็สัญญาไว้แล้วนะจ๊ะมาฮัส พ่อต้องทำตามสัญญานะจ๊ะลูก
ฉันบอกเขาว่าถ้าตายกษัตริย์ฉันก็ยังไม่จ่ายนะ
แกพูดอย่างนั้นกับพระองค์เหรอฮะ
ใช่ ฉันพูดว่าฉันจะจ่ายคืนเมื่อฉันมีพร้อมแต่ไม่ใช่ตอนนี้
แล้วพระองค์ว่ายังไงล่ะกษัตริย์ว่าไง
พระองค์พูดว่า เอซอเพื่อนรักฉันขอโทษนะ
โอ้โห
ดูมัน
ทำตามที่เจ้าปรารถนาก่อนเลี้ยวกันนะแล้ว แกคิดว่ายังไงบ้าง ขอโทษนะฉันมีธุระที่จะต้องทำ ไม่ว่าง
ขอบคุณมากนะครับ
ฉันคิดว่านี่ควรเป็นของฉันใช่ไหม
เอซอ
ฉันคิดว่าแกจะต้องตั้งใจเบี้ยวฉันแน่ๆเลยแบบเนี้ย
ผมมาที่นี่ก็เพื่อหางานทำอ่ะ ผมจะใช้คืนให้คุณนะครับผมสัญญา
ฉันขอพูดกับแกเป็นการส่วนตัวหน่อยนะ จ่ายเงินที่แกเป็นหนี้ฉันมาซะดีๆ
ตอนนี้ผมยังไม่มีได้โปรดให้เวลาผมด้วยเถอะ ผมจะจ่ายคืนให้นะ
ให้เวลาแกละแกคิดว่าฉันเป็นใครฮะ
เมตตาผมเถอะครับเอซอผมขอร้องละผมขอร้องละครับ
เมตตานะฉันจะแสดงความเมตตาให้แกดู นี่นะ
ช่วยด้วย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 ทางนี้จะช่วยด้วยช่วยด้วย
มีปัญหาอะไรล่ะ
คือว่าคุณทหารฉันจับชายคนนี้ได้เขาเป็นหนี้เงินฉันอยู่และเขาพยายามจะหลบหนี เขาจะเบี้ยวอ่ะ
ลายเซ็นของแกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับคุณทหารแต่ว่า
คุณต้องการที่จะแจ้งความใช่ไหม
ฉันไม่ชอบที่จะทำอย่างนี้หรอกแต่ว่าในกรณีนี้นะฉันคิดว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะจำเป็นจะต้องแจ้งความแน่นอนแล้วคุณทหาร
มากับฉันซะดี
ๆได้โปรด
เสร็จฉัน
ได้โปรดให้โอกาสผมด้วยนะครับ
ๆ ขอบใจ โอ้ ไปนำตัวเอซอมาหาเราเดี๋ยวนี้
เชื่อผมเถอะว่าผ้านี้เนื้อดีจริงๆอะไร ไม่ มาไม่เอาไม่เอาไม่เอาปิดร้านแล้วปั๊บปั๊บปิดปั๊บ
อุ้ยอุ้ย
หนีปุ๊บ ไปทางไหนดีเรา จ้าทางนี้เถอะไง ไป ว้ายจัง
ฮะ
โอ้ย
ว่ายนะ
ว้าย
ของฉันทั้งหมดเลยเฮ้ย
ว้าย เสร็จละว้ายแย่แล้วว้
โอ้ย อ้าวหมดกันอุ้ย
าย
จะหนีไปไหนโอ๊ย โถ่ย
หนีสุดชีวิตนะ
ว้าย
เล็ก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 
จะบ้าละ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่ ฉันหมายความว่าไม่เป็นไรฮะ จุ๋ยไห้
ผู้หญิงเหรอ เคราดกโอ้ย โอ้ย
เลย ตาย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 แล้วโอ้ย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 เร็วเข้าพาฉันไปหาด็อกเตอร์หมอหน่อย ฉันคิดว่าฉันโอ้ยแขนจะหักแล้วขาฉันหักด้วยโอ้ยแล้วก็โอ้ยจมูกของฉันอีกด้วย
อืมมันอ้อนมันอ้อน
ฉันเจ็บจังเลยโอ้ยเดี๋ยว
มันอ้อนอืมอืม
นี่แกจะพาฉันไปไหนปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ไข้หวัดใหญ่นะและเป็นโรคเรื้อนด้วยแล้วฉันจะวิ่งหนีไปไหน
ไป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  ไป
จับฉันแน่นอย่างเงี้ยปล่อยปล่อยฉันดิบอกให้ปล่อย
เราเสียใจที่เจ้าได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น ตอนนี้เจ้าได้เป็นอิสระแล้ว
ขอพระทัยพะยะค่ะ ฮะ อืม
ทำไมเจ้าจึงไม่แสดงความเมตตาต่อคนยากจนล่ะฮะ
คือกระหม่อมต้องการเงินที่จะนำมาคืนให้แก่พระองค์พะยะค่ะ กระหม่อมก็เอาเงินมาคืนพระองค์อยู่แล้วพะยะค่ะ
เราได้ยกหนี้ให้กับเจ้าแล้วไง
กระหม่อมรู้แต่ว่ากระหม่อมไม่มีทางเลือกคือกระหม่อมต้องการที่จะจ่ายคืนท่านอย่างนี้ที่กระหม่อมแสดงความกตัญญูต่อพระองค์นะ
เราสงสารคนอื่นๆ เหมือนอย่างที่เราสงสารเจ้า
แล้ว ยังไงคือไว้จะ
อืมอืม
ไม่ ไม่อย่ายกโทษให้กระหม่อมด้วยแต่โปรดยกโทษให้กระหม่อมด้วย
ไปเข้าไปเข้าไป
ใหญ่ ช่วยด้วยกระหม่อมขอร้องอย่าลงโทษกระหม่อมเลยพระยาค่ะกษัตริย์ผู้ทรงพระเมตตา ช่วยด้วยยกโทษให้กระหม่อมด้วยเถอะ ยกโทษให้กระหม่อมเถอะ
เสียใจเพื่อนรัก เราได้แสดงความเมตตากับเจ้า แต่เราจะยกโทษให้กับเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าไม่ยอมยกโทษให้กับผู้อื่นเลย
ใจอ่ะ โอ้ยจ่อย
เห็นแล้วใช่ไหมเปโตร พระบิดาเจ้าบนสวรรค์ก็เหมือนกับกษัตริย์ในเรื่องนี้นั่นแหละ ถ้าเราไม่ยกโทษให้ผู้อื่น พระองค์ก็จะไม่ยกโทษให้เรา เราจะต้องยกโทษให้คนอื่นเสมอ เปโตรไม่ใช่แค่7 ครั้ง แต่เป็น7 คูณ 7 10 ครั้งทีเดียว
How to forgive, I don't know. How can I let this anger go? How many times be still and turn away? Here with these hands I want to fight. Here in my mind I want what is right. Here on my knees I hold my heart and say, take from me now all my bitter blaming. Lift from my soul now this sin that's shaming me. Give me, Lord, a love that's more than mine. Bless me this day now to cease demanding. Let this poor heart now more understanding be. Oh, give me, Lord, a heart like thine. Help me to see with eyes more pure. Help me to speak with lips of love. Though I am wronged, find strength to rise above. Bless me this day now to cease demanding. Let this poor heart now more understanding be. Oh, give me, Lord, a heart like thine. Help me to put my burden down. Lighten my soul and let me live. Grant me the gift to say, I will forgive.
ดูท่าทางพ่อจะเหนื่อยมากนะเมื่อคืนพ่อไม่ได้หลับเหรอฮะ
พ่อคุยกับพระเยซูดึกไปหน่อยนะลูก
<laughs> บางทีคราวหน้าคราวหลังแกอาจจะสำนึกในท่าทียโสของแกบ้าง
พวกแกจะทำไมอะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว พวกท่านน่ะไม่จำเป็นจะต้องมาทำลายอวนเพื่อให้ฉันสำนึกหรอกนะ บางทีสักวันหนึ่ง เราอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
เอ๊ะ ไม่โกรธ
โชคดีนะท่านสุภาพบุรุษ
ไปงั้นไป
พ่อทำไมถึงยอมพวกมันน่ะ
โอ้
พ่อไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนี่ฮะ
พระเยซูเจ้าสอนให้เราให้อภัย
ใช่แต่เราไม่ควรให้อภัยมัน
พ่อจะเล่าเรื่องให้ลูกฟังนะลูกนะ กาลครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งยืมเงินจากกษัตริย์ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องใช้เงินคืนกษัตริย์ แต่เขาไม่มีเงินคืน